I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าลุงแอ๊ตนะครับ ซึ่งตัดสินใจอยู่ประมาณ
ครึ่งปี
ครึ่งปีนะครับแล้วก็มีอุปสรรคเยอะเลยกว่าจะได้นะครับ เน้นไม่แพงครับบอกว่าเน้นวิ่งอย่างเดียวนี่ ยี่ห้อแพนนะครับเรามาดูว่า
สั่งสีไม่ได้ลุ้นเลยว่าจะสีอะไร
รูปแบบ ตอนแรกสั่งสีแล้วครับ
สี เหลืองแดง
อ๋อแล้วทำไมของ
ของไม่มีต้องหามาเลย
ไม่มีครับเจ้าของร้านบอกเปลี่ยนใจ เรามาลุ้นว่าจะได้ตามที่สั่งไหมครับ
นะฮะ
โปรเอกยุนะครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็
เฮ้ยสีแดงมาแล้วครับ
ได้ครับ
มาดูสภาพดูแอชโชว์ดิ
ตามที่สั่ง
นี่ แดงเหลืองครับเบอร์42 41
41
ราคา
นี่ เดี๋ยวเราจะไป
ค่อยว่ากัน
ลองซ้อมมาครับดูสภาพนี้
มีเห็น
นี่
ร้อย
ฮะ
เห็นบ้าไหมเนี่ยลงยูทูบอ่ะ
เ
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกันพี่แอฟ
อันนี้ตัดสินใจวิ่งทุกวันแต่ใส่รองเท้าอะไรนะ
ทดสอบ
ฟุกซ้อนะครับนี่ลงทุน นี่ดูรองเท้า
แถมเจลด้วยครับ
เฮ้ยแถมเดียวด้วย
นี่เอ้ามีเจลมาถึงเจลอะไรนะ
เจลล้างมือนี่แทนนี่
เจลล้างมือ ดูดิมันเป็นอันนี้เป็นพื้นแบบ อันนี้ของแท้เนี่ย
อืม
ดูหนังครับดูพื้นครับมันเป็นผ้าเนาะ เป็นผ้าโปร่งๆครับ จุดเริ่มต้นนะคู่แรก เดี๋ยววันนี้จะไป ลงคอร์ด เดี๋ยวโปรเอกจะโชว์ สั่งมาจากไหนเนี่ย กรุงเทพครับ
บางกอกเอเลคทริก
บางกอกแอตเลติก
เอาลองใหม่นี่
ลองใส่เลยเหรอ
ใส่เลย
เรามารีวิวรองเท้าใหม่แพนนะยี่ห้อแพนประมาณ 1,000 บาท เหลือ 3,000 นะ 500
ได้มาถามเขาสั่ง
เอาราคาใครสนใจไปสั่งเองนะครับ
ไม่
ลด 50%
แพง
นี่ หนูแอสใส่โชว์
อืม
นี่
ตะ
เผื่อใครสนใจยี่ห้อแพงครับไม่แพงแล้วก็
กี้บอกว่าแถมเจลมา ไอเราก็นึกว่าเจลกินนะเจลพลังงานเจลล้างมือ
ไม่ถูกครับ นี่ดูว่าใส่แล้วหล่อไหมครับ นี่ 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 นี่หมุนหนึ่งรอบ
กระโดดหน่อยกระโดดหน่อย
<laughs> กระดกตูดนะ
กระโดด ไม่ต้องวิ่งนี่ต้องวิ่งแบบในคลิปนี่ต้องวิ่งแบบในคลิป
อ๋อ
วิ่งนะวิ่งแบบในคลิปอ่ะวิ่งมีพนักงานวิ่งตามอ่ะ
อ่ะ เราก็ทำคลิป ขำๆเก็บไว้เป็นที่ระลึก นี่ดูเป็นไงครับนิ่มไหมครับ
นี่เลยครับ
นี
นี่ก็
่ วันนี้สงสัยผมวิ่งไม่ทันแน่ครับโดนพี่แอดข่มแน่วันนี้ครับ
ซอย
เดี๋ยวเย็นๆนะครับสัก 5-6 โมง
เดี๋ยวเจอนิวตันป่า
ไปทดสอบหือ
เจอนิวตันป่าบอยมาสู้
เดี๋ยวโปรเอกจะพาลาก
ถ่ายเป็นภาพนิ่งให้พี่แอดรีวิว
<laughs>
ซื้อมาเท่าไหร่แล้วครับ 20,000
เมียตีตายเลย
รีวิวครับ ใครสนใจก็แพนนะครับ นี่ โอเค
เรียกเขา
เดี๋ยวไว้เจอตอนเย็น ว่าจะวิ่งเร็วไหมครับ
ใส่แอร์พอร์ต
นี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆ
อยู่ทั้งวันไม่ขี้
ช่วงนี้ยืดครับคือนี่สายยืดรอพี่แอดเจ็บท้องครับ ขี้อยู่เดี๋ยวรอดูรองเท้าใหม่ครับ
เท้าใหม่นานมาก
จะลีลานิดนึงอ้าวพี่แอดเรียบร้อยครับบอกพร้อมวิ่ง100 เมตรวันนี้ สงสัยไม่กล้าใส่ของใหม่ครับ ยิ้มเลยใส่ด้วยครับกัดมันก่อนก่อนมันจะกัดเฮ้ยเฮ้ย
ใส่กิ๊กแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวพาไปดูวิวสั้นๆเดินทางต่อครับ
I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. Away. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired with yesterday.
สวยมาก มุมนี้สวยมาก คลิปวิวสวยๆ กับรองเท้าคู่ใหม่ลุงแอ๊ตสวัสดีครับ กับคลิปนี้นะครับ